อะโวคาโดเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค เนื่องจากเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่เป็นแหล่งผลิตอะโวคาโดที่สำคัญ มีพื้นที่ปลูกรวม แปดพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า ไร่ เกษตรกร หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน แหล่งปลูกสำคัญในพื้นที่ห้าอำเภอได้แก่ ฝาง หางดง กัลยาณิวัฒนา แม่ริม และไชยปราการ เกษตรกรบ้านห้วยตองหมู่ที่สิบ ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอะโวคาโดในหมู่บ้านด้วยความสมัครใจ กลุ่มมีความต้องการที่จะพัฒนาและยกระดับกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดตำบลแม่วิน ไปสู่มาตรฐาน จี เอ พี สามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิก และทำให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงได้รวมกลุ่มกัน จากนั้นได้ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแม่วาง และขอช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการจัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ จนได้ดำเนินการจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะดำเนินการพัฒนากระบวนการผลิต และยกระดับกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดตำบลแม่วิน ไปสู่มาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอแม่วาง ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System มาขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ โดยได้ดำเนินการอบรมถ่ายทอดความรู้ จากการวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการของเกษตรกร จัดทำแผนรายบุคคล รายกลุ่ม วิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่ม เพื่อวางแผนการดำเนินงาน สอง การเยี่ยมเยียน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล ติดตามโครงการ สถานการณ์การผลิต ตรวจประเมินแปลง จี เอ พี การดำเนินการกลุ่ม และการบูรณาการหน่วยงานต่างๆ สาม การสนับสนุน ให้การสนับสนุนด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยีด้านการผลิต ปัจจัยการผลิต และวัสดุอุปกรณ์ สี่ การนิเทศงาน การติดตามผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค พร้อมกันแก้ปัญหา เพื่อให้สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การจัดการข้อมูล ส่งเสริมการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระบบ ทั้งฐานข้อมูลสมาชิก ผลผลิต นำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ แปลงใหญ่อะโวคาโดตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ มีสมาชิกทั้งหมด สามสิบ ราย พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ ผลผลิตรวม สองร้อย ตัน โดยมีนางวลัยพรรัตนชัยประสิทธิ์ เป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโด สำนักงานเกษตรอำเภอแม่วาง ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนกลุ่มแปลงใหญ่อะโวคาโดตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ตามโมเดลเศรษฐกิจดังนี้ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพ มุ่งเน้นการสร้างและเพิ่มมูลค่า ประกอบด้วย ต้นทาง อบรมให้ความรู้ในการตรวจวิเคราะห์ดิน การสำรวจโรคและแมลงศัตรูพืช การขยายพันธุ์ และการตรวจประเมินแปลง จี เอ พี กลางทาง การยกระดับมาตรฐานการผลิต ให้ได้การรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า ปลายทาง การตลาด จำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ การประชาสัมพันธ์การบริโภคอะโวคาโด การขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียน มุ่งเน้นการจัดการวัสดุเหลือใช้ และลดขยะเป็นศูนย์ ประกอบด้วย ต้นทาง มุ่งเน้นการจัดการวัสดุเหลือใช้จากกระบวนการผลิต โดยนำเมล็ดอะโวคาโดผลิตเป็นต้นตอในการเสียบยอด กลางทาง มุ่งเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยผลิตเป็นปุ๋ยหมักและปุ๋ยน้ำชีวภาพ ปลายทาง มุ่งเน้นการสร้างการรับรู้ การผลิตปุ๋ยหมักไม่กลับกอง การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียว มุ่งเน้นการผลิตที่สมดุล ให้เกิดความยั่งยืนประกอบด้วย ต้นทาง มุ่งเน้นการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการลดละเลิกการใช้สารเคมี สมาชิกมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง กลางทาง มุ่งเน้นการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ ปลายทาง มุ่งเน้นการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร